นี่ค่ะ เราก็จะเก็บลูกที่เป็นสีม่วง เข้มๆ นี่ค่ะ ม่วงเข้มๆแบบนี้
จากนั้นนะคะก็เทใส่ โอเคประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อน นี่ค่ะไอศครีมบลูเบอร์รี่ของเรานะคะ นี่โอ้โหกิน เอาอีกเหรอ
ค่ะก็คือต้นบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ปลูกไว้2ต้นก็เก็บได้เยอะมากๆเลยค่ะ วันที่เก็บได้เยอะสุดๆก็ประมาณเกือบกิโลเลยนะคะ ได้ประมาณ700กรัมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บลูกที่เป็นสีม่วง เข้มๆ นี่ค่ะ ม่วงเข้มๆแบบนี้ ก็ค่อยๆเก็บไป นี่คือทยอยเก็บกันทุกวันเลยนะคะ เนี่ยโนอาเก็บเข้าปากเลยเหรอ
บลูเบอร์รี่นะคะที่เก็บมาจากต้นใช่ไหมเราก็เอามาล้างน้ำนะคะให้สะอาดนะเนี่ยค่ะเด็ดขั้วออกแล้วก็สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำเสร็จปุ๊บก็ เทใส่ถุงซิปล็อก นี่ค่ะจากนั้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะแช่ให้แข็งก่อนเนาะ โอเคเรามาทำกันนะคะก็จะใช้บลูเบอร์รี่นะคะที่แม่แหม่มแช่แข็งไว้เมื่อวานใช่ไหมคะบลูเบอร์รี่200 กรัมนะคะใส่ไปค่ะ นี่นะคะบลูเบอร์รี่200 กรัมแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ น้ำตาลทรายแดงนะคะ50 กรัม ขอแลบแบบนี้นะคะเข้าไมโครเวฟ600 วัตต์นะคะประมาณ3นาทีครึ่งค่ะ600 วัตต์3นาทีครึ่งนะคะ นี่ค่ะเวฟออกมานะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้ช้อนส้อมค่ะ ก็กดไปนิดนึงนะคะ นี่ก็จะได้สีม่วงแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาตีวิปครีมกันนะคะ กระมังข้างล่างนี้นะคะใส่น้ำแข็งกับน้ำนะคะจะได้เย็นๆแล้วก็วิปครีมนะคะอยู่ที่200 ซีซีนะคะใส่ไปค่ะ ถ้าวิปครีมเย็นนะคะ ก็จะตีง่ายค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะคะ นิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำมะนาวลงไปเนี่ยก็ทำให้ตีง่ายด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เป็นสีม่วงใช่ไหม เดี๋ยวจะตักน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในวิปครีมเล็กน้อย ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะตีขึ้นยากนะคะ ใส่ไปเล็กน้อยก่อนค่ะ แล้วก็ทำการตีนะคะ นี่ค่ะนะ ให้ตั้งยอดแบบนี้ แล้วก็เอาบลูเบอร์รี่ที่เราเวฟนะคะ ที่ให้เขาให้เย็นก่อนนะคะ พอเขาเย็นแล้วก็ค่อยเอามาค่อยๆผสมลงในวิปครีมค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ชอบกินให้ออกรสชาติเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็สามารถใส่มะนาวนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ใส่เพิ่มไปเลยนะคะ ชอบให้ออกรสชาติเปรี้ยวค่ะ ก็เลยใส่มะนาวเพิ่ม จากนั้นนะคะก็เทใส่ อันนี้คือต้องให้เย็นก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมคนผสมนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อน นี่ค่ะ ไอศครีมบลูเบอร์รี่ของเรานะคะ นี่ โอ้โห กินไปจนครึ่งกระปุกแล้วนะคะ เพิ่งจะมาตักให้เพื่อนๆชมนะคะ แม่แหม่มจะใส่ถ้วยนี้นะคะ ถ้วยนี้ก็คือว่าแช่เย็นไว้แล้วนะคะ เวลากินจะได้ละลายช้า อุ้ย ไอศครีมกระโดด นี่ค่ะ ใส่ไปเลย ก็เวลาเราเอามาจากช่องฟิต ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันแข็ง มันตักยาก ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ สักประมาณ 30 วินาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตักง่าย แล้วก็รอวางทิ้งไว้สักพักนะคะ สักแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ค่ะ ตักให้พ่อแว่น โอ้ เรียบร้อย
โอ้เนี่ย
นี่ค่ะ ไอศกรีมบลูเบอร์รี่
อืม อืมอร่อยนะ อืม
พอไหมสองลูกอะ
ไม่พอ
หืม เอาอีกเหรอ
ชิมไหมหมดก็กินให้
แม่ทำน่ะแม่ยังไม่ได้กินสักลูกเลยพ่อเอ้ย
อ๋อกินก็ได้พอไม่กิน
กินได้ แต่ว่า ถ้าจะเอาอีกจะได้ตักเพิ่มให้
โอ้โหอ้วนนะแบบเนี้ย บารุนเนี่ยพอไม่ตรวจสุขภาพนะ
อ่ะแล้วจะเอาหรือไม่เอาเนี่ย
เอาก็ได้ คอเลสเตอรอลสูงมากอ่ะ
แม่เป็นคนทำนะคะ แต่แม่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แปลก
ให้ดูคนได้
น้องอ่ะไม่ชอบกินแบบนี้
อืม
น้องอ่ะเขาจะไม่ชอบกินอะไรที่ใส่วิปครีม
อ๋อใช่เนาะ รู้สึกว่าครีมอ่ะไม่ชอบอะไรเงี้ยเนาะ
แปลกเนาะน้องอ่ะไม่ชอบวิปครีม
พุดดิ้งก็ไม่กิน
พุดดิ้งก็ไม่กินนะคะ วิปครีมไข่อย่างเงี้ยไม่กิน ชอบกินเป็นเชอร์เบตเปรี้ยวๆ เป็นแบบน้ำแข็งกัดอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วนะ
อืมพอละ
อันนี้สกู๊ปใหญ่นะ ไม่ใช่สกู๊ปเล็ก
อืม
โอ้ แม่แบบนั่งดูซีรีส์หนังจีนค่ะ แล้วก็อยากกินอะไรหวานๆเนี่ย ก็เลย ฟักทองแกงบวชเป็นขนมค่ะ
อืม
<laughs> เนี่ยแม่แบบก็นั่งดูตรงเนี้ย ชอบดูหนังจีนโบราณค่ะ ดูจบไปหลายเรื่องแล้วเนี่ย
ลุงรู้เปล่าสัญญา
สัญญาเลย
ไอติมทุเรียน
ฮะ แม่สัญญากับพ่อเมื่อไหร่ทำไอติมทุเรียนอะ
จำไม่ได้
แม่สัญญาเหรอ
อืม
หืม
ยังมีทุเรียนใช่ไหมบอกว่า
ไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> โอ้ย
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
กล้องหล่นเลย เพราะแว่นอยากกินไอศกรีมทุเรียนค่ะ
อืมอร่อยนะคุยแต่ว่า
ถ้ารู้แล้วมันก็อร่อยแหละ เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้
อืม
<coughs> โอ้ยไออีกแล้ว แม่แหม่มเจ็บคอ นั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะพ่อแว่นสวัสดีสีสวยก่อนเร็ว
อืม สวัสดีครับ
ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ลองไปทำดูนะคะ นี่พี่จีก็มานอนเล่นนี่ค่ะ
อืม
ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวแม่แหม่มก็จะเล่นกับพี่จีแล้วก็เดี๋ยวจะดูซีรีส์จีนนะคะ ไป
อืม
ก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ